แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาอัปเดตขั้นตอนการลงทะเบียนแอปทางรัฐนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่ยังไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐมาติดตั้งที่เครื่องสมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์ของเรานะคะ รีบจัดการโดยด่วนวันนี้วันที่ ยี่สิบหก แล้วนะคะ ในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้จะเปิดให้ลงทะเบียนแล้วสำหรับผู้ที่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ลงทะเบียนแอปทางรัฐเอาไว้นะคะ แล้วก็ยืนยันตัวตนคลิปนี้จะมีทั้งวิธีลงทะเบียนและ ยืนยันตัวตนมาให้ทุกคนได้รับชมวิธีการนะคะ ว่าทำยังไงบ้าง และก่อนไปรับชมรายละเอียดเช่นเคยนะคะ ก็ต้องส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ สี่ขั้นตอนลงทะเบียนแอปทางรัฐทำได้ง่ายๆ ผ่านมือถือ อันดับแรกก็จะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐก่อนนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Google Play และ App Store นะคะ สี่ขั้นตอนลงทะเบียนแอปทางรัฐนะคะ หลังจากที่ดาวน์โหลดมาและติดตั้งที่เครื่องโทรศัพท์ของเราแล้วนะคะ หนึ่ง เปิดแอปทางรัฐ จากนั้นกดเลือกสมัครสมาชิก อันนี้สำหรับคนใหม่เลยนะคะ สอง สแกนบัตรประชาชนและใบหน้าของผู้ใช้งาน หลักการสแกนก็เหมือนเหมือนกันทั่วๆไปนะคะ สาม ระบุบัญชีผู้ใช้และรหัสผ่านเพื่อเริ่มใช้งาน และ สี่ บริการจากภาครัฐก็จะมาอยู่ในมือถือของคุณสามารถเลือกใช้งานที่ตรงกับความต้องการเราได้ทันทีนะคะ ง่ายๆ สี่ ขั้นตอนสำหรับ ลงทะเบียนแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะ โดยการลงทะเบียนแอปทางรัฐมีอยู่ด้วยกัน หก ช่องทางนะคะ ให้เราเลือกได้ตามแต่เราสะดวก ช่องทางแรกก็คือที่แอดแนะนำไปนะคะ ลงทะเบียนด้วยตนเองโดยใช้บัตรประชาชน ช่องทางต่อมาก็คือ เซเว่น อีเลฟเว่น เคาน์เตอร์เซอร์วิสทั่วไทยนะคะ ช่องทางต่อมาตู้บริการอเนกประสงค์ภาครัฐ ช่องทางต่อมาก็คือตู้บุญเติม ช่องทางต่อมาอีกก็จะเป็นเคาน์เตอร์ไปรษณีย์ไทย ยกเว้นไปรษณีย์อนุญาตและร้านไปรษณีย์นะคะ ท้ายสุด ก็จะเป็นแอปไทยดีนะคะ สามารถเลือกได้เลยว่าจะลงทะเบียนแอปทางรัฐด้วยวิธีไหน แต่ให้แอดแนะนำให้ลงทะเบียนด้วยตนเองโดยใช้บัตรประชาชนง่ายที่สุด ไม่ต้องออกไปเซเว่น ไม่ต้องออกไปตู้บริการ ไม่ต้องไปหาตู้บุญเติมนะคะ ลงทะเบียนด้วยตนเองโดยใช้บัตรประชาชนง่ายที่สุดสะดวกที่สุดนะคะ เช่นกันนะคะกับ ห้า วิธียืนยันตัวตนสะดวกช่องทางไหนเลือกช่องทางที่เราสะดวกนะคะ ก็จะเป็นยืนยันตัวตนผ่านแอป ดี ดอท ดี โอ พี เอ หรือแอปไทยดีนั่นเองนะคะ ตู้บริการอเนกประสงค์ภาครัฐ ตู้บุญเติมเคาน์เตอร์ไปรษณีย์ไทยและเคาน์เตอร์เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ เคาน์เตอร์เซอร์วิสนั่นเอง ห้า วิธียืนยันตัวตน สะดวกแบบไหนเลือกแบบนั้นนะคะ ง่ายๆกับขั้นตอนสมัครใช้แอปพลิเคชันทางรัฐนะคะ สี่ ขั้นตอนง่ายๆ และก็ หก ช่องทางสำหรับการลงทะเบียนหรือการสมัคร ท้ายสุดก็จะเป็น ห้า วิธียืนยันตัวตน สะดวกแบบไหนเลือกแบบนั้นนะคะ อัปเดตล่าสุดสำหรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทที่จะเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนี้ แนะนำให้สมัครแอปทางรัฐและยืนยันตัวตนรอสำหรับกดรับสิทธิ์ในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ และสำหรับรายละเอียดต่างๆสำหรับ ห้า วิธียืนยันตัวตน หรือ หก ช่องทางในการสมัครแอปทางรัฐ แอดได้ทำรายละเอียดไว้แล้วแต่ละวิธีนะคะ ไปดูใน playlist ย้อนหลังได้นะคะสำหรับเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท